สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ เราได้ของดีมาอีกแล้วหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งองค์นะครับนี่ อันนี้ของดีของเด็ดเลย ของสายเหนียวนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ อันนี้ นี่ ทำไม นี่ อันนี้คือปิดตาหลวงพ่อชมนะครับ พระปิดตาเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ พิมพ์แต่งนะครับ อันนี้พิเศษเลยมีหลังยันด้วยนะ หลังยันด้วยนะครับ พิเศษหลังยันด้วยนะ นี่ อันนี้พิมพ์แต่งเดิมๆเลยครับ ไม่ โอ้แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เนี่ยสวยมาก อันนี้เป็น ปิดตานะครับ หลวงพ่อชมนะครับ วัดสิงห์นะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ หายากนะครับ อันนี้พิมพ์นี้หายากนะ เป็นพิมพ์แต่งนะครับ นี่แต่งก้นแต่งอย่างนี้เลยนี่แท้ดูง่ายมากครับ องค์นี้ โคตรง่ายเลย แล้วก็ เป็นพระปิดตาที่สร้างในราวปีพ.ศ. 247 กว่าเลยนะครับ อันนี้ เป็นพระปิดตาเก่ามากๆ เดี๋ยวเรามาส่องเนื้อหากันนะครับ เป็นพระปิดตาที่ ดูง่ายครับ แท้ดูง่ายดูครับดูรอยแต่งแต่ใบเดิมๆนะครับ แทบจะไม่ผ่านใช้เลยนะครับเนี่ยสวยมากองค์นี้ แล้วเราดูคราบขี้เบ้าครับ นี่โห ยังมีรอยตะไบคมๆเลยนะครับ ไม่ผ่านใช้เลยนะ ปิดตาองค์นี้นี่โอ้โห สวยมากครับ โคตรสวยเลย ดู สายเหนียวนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ พระปิดตานี่ สายเหนียวเมตตามหาเสน่ห์ดูรอยตะไบยังอยู่เลยนะครับไม่ผ่านใช้เลยนะครับ ไม่สึกไม่อะไรเลยเนี่ย รอยตะไบยังคมๆอยู่เลยครับ แล้วดูเนื้อครับ เนื้อนี่สวยมากนี่ทองแดงเถื่อนเลยนะครับโอ้โห เนื้อนี่ซีดเลยโคตรสวยเลยครับองค์นี้นี่ แจ่มๆเลยครับดูโอ้ยอันนี้เหมือนตอกโค้ดเลยนะ อันนี้เหมือนตอกเลยอ่ะ เฮ้ยยันนี่เหมือนตอกเลยไอตัวเนี้ยเขาตอกโค้ดหรือเปล่าเนี่ยเหมือนตอกเข้าไปเลยครับทำไมคมขนาดนี้ นี่ เหมือนตอกโค้ดเลยอ่ะ แต่ไม่รู้นะอันนี้หลังยันนะครับดู แต่งสวยๆคมๆดูง่ายมากเลยครับแพ้ดูง่ายมากเลยเนี่ย โอ้โหนี่ สวยมากนะครับ องค์นี้แบบเดิมเดิมเดิมสุดๆเลยนะครับ นี่พระแท้ดูง่ายต้องแบบนี้นะครับ ผมนี่คือ พระที่หายากอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ ปัจจุบันพระปิดตาแบบนี้หายากมากๆเลยนะครับ นี่ องค์นี้ได้สวยมากสวย อันนี้นะ เอาไปเลี่ยมทองหน่อยนะสบายเลยครับ โอเคนะครับ ผมประมาณนี้ละกันครับผม สวัสดีครับ สวยสวย